มงคลค่ะ
เปรมใจชัยมงคลค่ะ ติดขัดเรื่องสุขภาพค่ะ การเงินไหมคะ
การเงินก็มีค่ะ
ติดขัดไหม
ไม่ติด
อ๋อไม่ติดขัดการเงินติดขัดสุขภาพอย่างเดียว
สุขภาพเป็นยังไงบ้าง
สุขภาพจะปวดปวดขาค่ะ
ปวดขาปวดเอว
ปวดขาข้างซ้าย
ปวดแขนอะไร
เคยผ่าตัดแล้วก็ปวดปวดตั้งแต่หลังผ่าตัดมาเลยค่ะ
ปวดช่วงขาลงไปถึงข้างล่างเลยค่ะอ่าใช่
ขอเท้าเลยเออ
ค่ะ
มีเด็กลูกในไส้
ค่ะ
สองค่ะ กุมารไม่มี
ลูกสองคน
ค่ะ
เอวถึงขาถึงเท้า หลังอ่ะ
ตรงช่วง
หลังถึงเท้าเลยใช่ไหม
หลังถึงเท้า
ขามาถึงข้อเท้าเลย
ขาถึงข้อเท้า
หลังๆนี่ไม่เท่าไหร่ทั้งหมด
ก็นั่นแหละถึงข้อเท้าแหละ อ่ะลูกสองคน แก้ให้เด็กแล้วจะดีขึ้นไหม
ท่านเอ๋ย ท่านเอ๋ย เรื่องเด็กเลย เป็นตัวการเลยนั่นแหละหนา ทำให้เจ็บปวดรวดร้าวคา เงินทองหนาติดขัดนั่นแหละเอ๋ย
อ่า พร้อมจ่ายเปล่า
พร้อมค่ะ
พร้อมจ่าย
พร้อมจะจ่ายใช้เขาแล้วใช่ไหมท่าน ให้เขานั้นไปเกิดแล้วสิหนอ พอรู้ไหมเล่าพอ หญิงชายหนอไหนบอกให้รู้
รู้ไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
ที
ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้เลย
อ้าวมาทีเป็นหญิงคู่แหละท่านหนอ มายืนรออยู่แล้วนั่นน่ะสิ วันนี้หนอมีแต่เด็กหญิงมา มารายงานตัวกันเลยนี่
เอามาเลย
ค่ะหลวงตา ก็อยากไปเหมือนเขาแล้วนะหลวงตานะ
เบื่อเปล่า
เบื่อยังไงคะ
เบื่อไหม
เบื่อแล้วอ่ะ
เบื่อแล้วเหรออ๋อดีแล้วได้มีบุญแล้วตอนนี้
อืม ดีแล้วได้เจอหลวงตาแล้วอ่ะ
สาธุเออ
บอกชื่อเลยค่ะ
บอกชื่อเลยค่ะ
ดี
สุขกายสุขใจจบเลยค่ะ
โอ้สุขกายสุขใจ
สุขกายสุขใจเออ
ชื่อเครื่องกับเขาและเปรมใจ สุขกายสุขใจ
อ่ะดีมาก กินอะไรจ้าหญิงหญิง
กินเลยค่ะ กินก็ได้ต้มจืดเต้าหู้ก็ได้นะคะ หลวงตาก๋วยเตี๋ยวก็ได้
พูดไป
ต้มยำก็ได้แต่ไม่ใส่พริกค่ะ ไข่เจียวหมูสับก็ได้ค่ะปูอัดก็ได้นะคะ หลวงตาพิซซ่าก็ได้ค่ะ สเต็กก็ได้ค่ะ สปาเกตตี้ก็ได้ค่ะ ไก่ย่างก็ได้ค่ะ หมูย่างก็ได้ค่ะ ลูกชิ้นยังไม่ได้เลย
สิบไปยัง
ยังเลย
ได้ค่ะ
อ่ะสิบ
ลูกชิ้นยังไม่ได้เลย
เขียนให้แล้วค่ะลูกชิ้น
อ่า
ได้
อ่า
ครบยัง
ครบแล้วค่ะ
สิบ
น้ำอาหารมาเลยค่ะ
นะขนม
น้ำขนม
ขนมก็กินทั่วไปหลวงตามีขนมกินเยอะแยะเลยกรอบๆมาค่ะ
ขนม ค่ะ ค่ะ
จ้า
ทาโร่ก็ได้สาหร่ายก็ได้นะคะ หลวงตา
เออ
จ้ะ
อร่อยชอบมากเลยมันฝรั่งทอดอย่างเงี้ยหลวงตา
อืมค่ะ
อืมกินได้จุดน้ำก็กินได้น้ำเย็นน้ำหวานน้ำเปรี้ยวน้ำน้ำน่ายังไม่ได้บอกเลยหลวงตาคอแล้วอ่ะ
น้น้ำ ไม่ตะกี้ขนมจบไปแล้วไงในน้ำ
เอาน้ำกินค่ะ
เอาว่าไป
น้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่ น้ำหวาน น้ำปั่น น้ำ น้ำชาเขียวชาเย็นหลวงตาได้หมดเลยค่ะ
โอเค
จบ
บอกไว้ก่อนนะ
จบ ค่ะจบจบไปก่อนนะคุณ
ขนมน้ำอาหารเรียบร้อยแล้ว
อาหารเสื้อผ้าค่ะ
ค่ะ เสื้อผ้าค่ะ
จ้า
เสื้อผ้าเอาชุด นี่นะคะหลวงตา ชุดกางเกงอะค่ะ
เออ พูดไป
ชุดกางเกงยีนกับเสื้อยืดก็ได้ค่ะ
จ้ะ
จ้ะมีถุงเท้าแล้วก็รองเท้าด้วยค่ะ
ค่ะ
คนละชุดค่ะหลวงตา ขอจักรยานสักคันได้ไหมคะ
ขอจักรยาน
เรียบ จักรยานเด็กเล่นอ่าไปซื้อมา
นั่งแล้วมันจะหักไหมเนี่ย
ไปซื้อไหวที่ไหนจักรยานคันนึงไหนตังค์
ไม่หลายตังค์หรอก
เอาแบบสามล้อไหมอ่ะ
ใช่ขี่
ซื้อ
สามล้อ
ฉันสอง
ได้เปล่าซื้อได้
เด็กเด็กกำลัง
คน
เปล่า
หัดเดินนะคะ
ใช่
อ่าซื้อได้ก็ซื้อไป
จักรยานหนึ่งคันนะคะ
ค่ะ แดดมันก็แรงนะ ขอร่มสักอันดีกว่าขี่จักรยานตากแดดแล้วกางร่มด้วยกัน
ร่มหนึ่งคัน
อะแค่นี้แหละค่ะ
ตุ๊กตาไม่เอาเหรอ
ตุ๊กตาไม่เอา แต่ถ้าอยากให้ก็เอานะ
อ่าปล่อยสัตว์ค่ะ
ปล่อยหลวงตา
ว่าไป
ไปเต่าสองตัวกบสองตัวพ่อค่ะ
ดีมาก
โอ้ยง่ายจังโอเคค่ะ
รักแม่ละสิ
สังฆทานรัก
จบ
ใครบอกว่ารัก
แม่
กี่วันนะ
อ่าสามสิบวัน
ยังไม่ได้บอกเลย
สามสิบวันไหมคะ
ใช่
สามสิบวันหลวงพ่อค่ะ
สังฆทานมีแล้วใช่ไหม
สังฆทานหนึ่งชุดค่ะ
เออดอกไม้ธูปเทียนสองอ้าวเริ่มเมื่อไหร่
บวชได้เมื่อไหร่คะ
เริ่มเป็นเดือนกุมภาค่ะ
เดือนกุมภามาบวชให้ค่ะ
กุมภาเริ่มสตาร์ท
อย่าลืมนะเรามีสัญญากันนะ
เออไม่โกหกหรอก
ไม่ลืมค่ะ
กุมภาจัดการให้
อืมเรียบร้อย
จ้ะพวกหนูจะได้ไปเกิดใหม่ที่ดีนะหลวงตาเนาะ จะได้ไม่ต้องลำบาก
ดีแล้วหมดกรรม
เขาก็ได้ไม่ต้องลำบาก ต่างคนต่างไปแยกกันไปเลยง่ายดีชิวๆอะนะ
เออหมดเวรหมดกรรมกันสักทีหนึ่ง
แล้วที่ที่ที่ประกาศขายอ่ะ เป็นเพราะหนูหรือเปล่า
ขายขายที่ไม่ได้เป็นเพราะหนูไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ไม่ต้องคิดเลย
แบบไม่ต้องคิดเลยตอบแบบไม่ต้องคิดเลย
แล้วก็อย่าไปกระทืบหลังกระทืบเอวกระทืบเท้าเขาอีกนะ
ก็จะมองให้นะจนกว่าเขาจะมา
ไม่
แต่ถ้าเขาผิดสัญญาก็ไม่รับประกันค่ะหลวงตา
ผิดสัญญาก็ตัวใครตัวมัน
ใช่
เออ
เพราะว่าก่อนมาก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้จ้ะ
ได้ใช่ไหม
ยิ่งดีเลยเดี๋ยวมีโบนัสให้
โอ้มีโบนัสด้วย
เวลานั่งสมาธิแล้วมันมึน เป็นอย่างเงี้ย ตรงข้างหลังอย่างเงี้ยค่ะ
แต่หนูก็ไม่ได้แกล้งหรอกนะ
เกี่ยวด้วยไหม
แต่ว่าถ้าเขาสงบเขาก็ไม่เขาก็ไม่นึกถึงพวกหนูใช่ไหมหลวงตา
อืมเขาท
ไม่ได้แกล้งหรอก แต่ก็แค่ให้เขาได้มีฉุดคิดว่ามันเพราะอะไรทำไมมันถึงไม่สงบทำไมมันถึงไม่ปลอด ภัย ก็ทำให้นิดๆหน่อยๆใช่
เตือนให้รู้ว่ายังมีคดีค้างอยู่
ค่ะ ส่งพลังส่งพลัง
อ่า จบ
เดี๋ยวคุณแม่ไปนะคะวันนี้เลย
เรียบร้อย
เดี๋ยวทำไมแม่
ไปแล้วเหรอคะ
โชคดี see you
อ๋อยังพูดไม่จบเลย
มีอะไรอีกัน
ไม่มีค่ะ แต่อยากพูดเยอะๆ
อ่าพอละ
อยาก
ได้ไปเกิดแล้ว
จ้าไปเกิดแล้วจ้า
ต่อ
จะไปเกิดเป็นเด็กดีนะหลวงตา
เด็กดีเด็กดีเด็กดี หมดกรรมแล้ว
จ้าหมดความแล้วจ้าสาธุนะหลวงตา
จ้าสาธุ.
สาธุ